ชาบียืนยันเดมเบเล่มีความสุขดีในถิ่นคัมป์นูอยู่นะ คล็อปป์พูดถึงรังนิกหลังจ่อรับงานคุมทีมผีในครั้งนี้ เฮสกีชี้แฟนหงส์รักมาเน่มากเพราะความขยัน ด่วนเลยเจโก้ชมฟอร์มอันน่าเหลือเชื่อของเจ้าหนูเมอร์ตันครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยกันที่ทางชาบีเอร์นันเดสเทรนเนอร์ของทางบาร์เซโลนายืนยันมาว่าอุสมานเดมเบเล่ตัวรุกของทีมมีความสุขดีกับทีมท่ามกลางข่าวลือเรื่องการย้ายทีมโดยเดมเบเล่นั้นที่หายเจ็บกลับมาลงสนามได้อีกครั้งในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่พบกับทางเบนฟิก้าเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเหลือสัญญากับทีมจนถึงช่วงซัมเมอร์ปีหน้าเท่านั้นขณะที่หลายสโมสรอย่างทางแมนยู Liverpool จูเวนตุสและก็ chelsea มีข่าวอยากได้ตัวเขาเนี่ยไปร่วมทีมมากเลยนะ อย่างไรก็ตามทางชาบียืนยันแล้วว่าเดมเบเล่นั้นมีความสุขดีกับสโมสรและก็หวังว่าจะจัดการเรื่องการต่อสัญญาใหม่เป็นที่เรียบร้อย เขาได้บอกว่าผมเนี่ยได้คุยกับเขาและก็มีความสุขดีมากเลยนะที่นี่ชาบีได้กล่าวเราจะพยายามและก็ดูว่าเราจะต่อสัญญากับเขาได้ไหมเพราะสำหรับผมเขาเป็นกุญแจสำคัญของทีมณเวลานี้ สำหรับทางเดมเบเล่เนี่ยทำไปได้ทั้งสิ้น 30 ประตูกับอีก 21 แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด 120 นัดให้กับทางบาร์เซโลนานับตั้งแต่ย้ายจากทางดอร์ทมุนด์เมื่อช่วงเดือนสิงหาคมปี 2017 ในครั้งนี้ เจอร์เก้น คล็อปป์นายใหญ่ของทาง Liverpool พูดถึงราล์ฟ รังนิกหลังมีข่าวอย่างหนักว่าเจ้าตัวนั้นตอบตกลงรับงานคุมทีมแมนยูเป็นที่เรียบร้อย โดยอดีตกุนซือไลป์ซิกคนนี้ได้รับการยกย่องมาว่าเป็นเทรนเนอร์ฝีมือเยี่ยมคนหนึ่งของวงการโดยเฉพาะในเยอรมันที่ได้รับคำชื่นชมอย่างสูงกับการทำงานตลอดเส้นทางอาชีพที่ผ่านมาซึ่งคล็อปป์เนี่ยก็เป็นหนึ่งในกุนซือที่ยกย่องรังนิกว่าเป็นสุดยอดฝีมือคนหนึ่งของวงการโดยกล่าวว่า หนึ่งในคนที่เจ๋งที่สุดถ้าไม่ใช่โค้ชชาวเยอรมันที่ดีที่สุดในครั้งนี้ ต้องย้อนกลับไปเมื่อช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมารังนิกเคยให้สัมภาษณ์ผ่านทางโค้ชบอยเปรียบเทียบสไตล์การนำทีมของเขากับทางคล็อปป์สมัยที่คุมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์โดยใช้คำว่า Heavy Football ความคิดของเราชัดเจนมันคล้ายกันอย่างมากกับทางเจอร์เก้น คล็อปป์เพื่อนโค้ชของผมรังนิกได้กล่าวฟุตบอลของเรานั้นเป็นแนว Heavy Metal Rock and Roll และไม่ใช่บอลช้ามันไม่ใช่การผ่านบอลแบบสี่เหลี่ยมจ่ายบอลกลับหลังแค่เป็นการครองบอลมันไม่สมเหตุสมผลในการเล่นฟุตบอลสักเท่าไหร่นัก เอมิล เฮสกีอดีตกองหน้าของทาง Liverpool ชี้ว่าเหตุผลที่แฟนบอลสโมสรรักซาดิโอมาเน่มาจากความทุ่มเทเต็มร้อยทุกครั้งยามที่อยู่ในสนาม โดยสตาร์ทีมชาติเซเนกัลคนนี้เป็นกำลังสำคัญในแนวรุกของทางหงส์แดง Liverpool นับตั้งแต่ย้ายมาค้าแข่งกับทีมเมื่อปี 2016 โดยเป็นหนึ่งใน 3 แนวรุกในความสำเร็จของทีม ภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์แม้ว่าถูกมองว่าไม่โดดเด่นเท่ากับทาง Mohamed Salah มากมายสักเท่าไหร่นัก อย่างไรก็ตามทางเฮสกีเชื่อมั่นได้เลยว่ายืนหยัดในทีมและก็ผลงานอันยอดเยี่ยม ยามที่ไม่มีบอลกับตัวเป็นสิ่งที่แฟนบอลชื่นชอบเป็นอย่างมาก เมื่อคุณมีใครสักคนหนึ่งใส่ตัวเลขของซาร่าคนนี้ ทุกคนก็จะพูดถึงเขา แม้ว่ามาเน่จะมีตัวเลขที่ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกับทางเฮสกีซึ่งกล่าวผ่านทางเดอะมิเรอร์และเรื่องตลกก็คือ เรานั้นไม่ได้พูดถึงกองหน้าด้วยซ้ำไป เราพูดถึงปีกมันเป็นปรากฏการณ์พวกเขามีทุกอย่างนะ อัตราการทำงานของเขามันน่ามหัศจรรย์เป็นอย่างมาก และนั่นคือสิ่งที่แฟนๆ Liverpool ชื่นชอบในตัวเขา เขาไม่เคยยอมแพ้ เขาสู้อยู่เสมอ ไล่บอลกลับมา เข้าปะทะ จากนั้นก็พยายามลุยไปข้างหน้า และพร้อมเอาตัวเข้าแลก นั่นคือสิ่งที่ทำให้แฟนๆรักเขาณเวลานี้ ก็มีหลายครั้งเหมือนกันนะในวงการฟุตบอลที่สิ่งต่างๆนั้นไม่ได้เป็นไปได้ด้วยดีสำหรับคุณ แต่ตราบใดที่คุณทำงานอย่างหนัก เดินหน้าเข้าใส่อย่างเต็มที่ แฟนบอลนั้นก็จะสนับสนุนคุณอยู่เสมอในครั้งนี้ เตียโก อัลคันตาราจอมทัพชาวสเปน พูดถึงฟอร์มการเล่นอันน่าเหลือเชื่อของไทเลอร์เมอร์ตันแข้งรุ่นน้องที่ประเดิมสนามในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นนัดแรกด้วยการผลงานอันยอดเยี่ยมของเขา ซึ่งเมอร์ตันนั้นผนึกกำลังเคียงข้างเตียโก้และก็อเล็ก อ็อกเล็กเชมเบอร์เลนช่วยให้ Liverpool นั้นเปิดแอนฟิลด์เอาชนะ FC เปอร์โตไปได้ 2-0 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดเมื่อคืนที่ผ่านมา คุณรู้ได้เลยว่าเขาเนี่ยมีพรสวรรค์ซ่อนอยู่ข้างในนะ และมันทำให้เขาดูแตกต่างไปจากอายุที่เห็นเลย ติโก้ได้กล่าวถึงพ่อหนุ่มคนนี้ เขามีเส้นทางอีกยาวไกล ทุกคนรู้ว่ามันเป็นเรื่องยากมากๆเลยนะ ในการจะมาถึงฟุตบอลระดับนี้ได้ แต่เส้นทางของเขาง่ายกว่า เพราะเขามีพรสวรรค์ และเขายังมีความเฉลียวฉลาด ไม่เฉพาะในระหว่างเกมการแข่งขันนะ แต่การเฝ้าดูมันด้วย เขามีอนาคตที่น่าเหลือเชื่อรออยู่ที่นี่ ผมคิดว่าในสโมสรแห่งนี้ อนาคตจะต้องดันเขาขึ้นสู่ชุดใหญ่อย่างแน่นอน อาเล็ก ออกเล็กเชมเบอร์เลนกองกลางจอมลุยของทางหงแดง Liverpool มีความสุขกับการเริ่มต้นได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอในฤดูกาลนี้ โดยทางดีออกซ์เนี่ยเริ่มได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมาให้กับทีมหงแดงในฤดูกาลนี้ หลังจากที่ฤดูกาลก่อนแทบหายหน้าไปจากทีมเลย เพราะอาการบาดเจ็บ คุณย่อมต้องการจะลงเล่นมากที่สุดที่คุณสามารถทำได้ การลงเล่นต่อเนื่องมันจะช่วยให้ทำให้จังหวะของคุณกลับมาอีกครั้ง ระดับความฟิตก็เพิ่มเติมขึ้นอีกด้วย ซึ่งออกได้กล่าวหลังเกมที่ชนะ FC ปอร์โตไป 2-0 นัดเมื่อคืนที่ผ่านมา ซึ่งเขาเนี่ยได้ลงเล่นเป็นตัวจริงแถมเล่นได้อย่างโดดเด่นกันอีกด้วยโดยส่วนตัวแล้วมันยอดเยี่ยมเลยทีเดียวที่ทางติอาโก้กลับมาจากอาการบาดเจ็บผมแน่ใจมาว่าเขาเองก็จะพูดในแบบเดียวกับผมอย่างแน่นอน มันเป็นเรื่องที่ดีนะที่มีเขากลับมาผมคิดว่ามันสำคัญสำหรับเจ้าหนุ่มไทเลอร์เมอร์ตันด้วยการมีติอาโก้ และผมก็พอมีประสบการณ์คอยช่วยเหลือเขาและผมคิดว่าเขาเองก็ทำได้ดีเป็นอย่างมากเลยนะในเกมกันนั้น2นัดหลังสุดของทาง Liverpool ถือเป็น2เกมที่พวกเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจากการชนะอาร์เซนอลในลีก 4-0 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ตามด้วยการทุบ FC เปอร์โต้ 2-0 ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่ม ทั้งนี้หนึ่งในประเด็นน่าสนใจจาก2เกมหลังสุดของทาง Liverpool คือการที่ไทเลอร์เมอร์ตันได้รับโอกาสในการลงเล่น หลังจากที่เมอร์ตันถือเป็นเด็กท้องถิ่นในย่านเมอร์ซี่ไซด์มาจากศูนย์ฝึกของหงส์แดง Liverpool และก็ยังเพิ่งจะมีอายุเพียงแค่ 19 ปีเท่านั้น โดยที่จริงก่อนถึง 2 นัดหลังสุดนะฮะ Liverpool เมอร์ตันเนี่ยก็เคยเล่นกับทางทีมของกุนซือเจอร์เก้นคล็อปในรายการนี้มาแล้วนั่นคือในรอบ 3 กับทางรอบ 4 ของศึกคาราบาวครับซึ่งวันนี้เรามีเกร็ดเกี่ยวกับเขามานำเสนอนิดหน่อยเพื่อที่ทุกคนทุกท่านจะได้รู้จักกับเจ้าหนูคนนี้มากยิ่งขึ้นในครั้งนี้ เริ่มจากหนึ่งกันก่อนกันชีวิตวัยเด็ก โดยเมอร์ตันคนนี้เกิดที่เมืองวาราซีซึ่งอยู่ในขอบเขตย่านเมอร์ซี่ไซด์โดยเขาก็เหมือนกับเด็กชาวอังกฤษหลายคนที่ชื่นชอบกีฬาฟุตบอลและสมัยที่ยังเป็นเด็กนั้นเขาเล่นกับทางกรีนลินส์ FC สโมสรในย่านท้องถิ่นของบ้านเกิดของเขา ต่อมาผลงานในแคดมี่ของเขานั่นเหรอตลอดทั้งฤดูกาลปี 2019 ถึง 2020 เมอร์ตันถือเป็นตัวหลักให้กับทีมรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีของทาง Liverpool โดยเขาได้ลงเล่นให้กับทางทีมเยาวชนของ Liverpool รวมแล้ว 14 นัดทุกรายการรวมถึงยังสามารถทำได้ 2 ประตูกันอีกด้วยโดยในจำนวนนั้นเป็นการลงสนามในเกมทางภารกิจรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีเป็นจำนวนกว่า 11 เกมในครั้งนี้ สำหรับทางฤดูกาลนี้นั้นมอร์ตันได้ลงเล่นในทีมเยาวชนของ Liverpool ในทุกรายการไปแล้วถึง 13 นัดหากนับจนถึงปัจจุบันและเขาก็ยังได้เป็นกัปตันทีมให้กับทางทีมวัยเด็กของทาง Liverpool ในตอนที่ลงเล่นรายการยูฟ่ายูธลีกหรือเกมระดับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของนักเตะเยาวชนเพิ่มเติมกันอีกด้วยนะ ต่อมาความสัมพันธ์ต่อทาง Liverpool อย่างที่บอกไปในเบื้องต้นเขาคนนี้เป็นเด็กจากทางเมอร์ซี่ไซด์มาตั้งแต่เกิดแล้วทำให้เป็นเรื่องธรรมดาที่เขานั้นจะชื่นชอบ Liverpool โดยที่จริงแล้วทั้งเขาและก็คุณพ่อของเขาและก็พี่ชายของเขานั้นก็ต่างถือตั๋วปีสำหรับการเข้าชมเกมตรงอัฒจันทร์ฝั่งแอนฟิลด์โรดเอาไว้ด้วยซึ่งทั้งหมดก็มักจะมาชมเกมที่แอนฟิลด์ด้วยกันอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งทั้งหมดนี้เมอร์ตันเหมือนเตะ Liverpool เป็นไอดอลในการเล่นฟุตบอลเหมือนกันซึ่งด้วยความที่เขาเนี่ยเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ทำให้สมัยเด็กเขามีสตีเวนเจอราร์ดเป็นแบบอย่างในการเล่นขณะที่ปัจจุบันเจ้าตัวนั้นศึกษาการเล่นจากทางติอาโก้ อัลคันตาราเป็นหลักณเวลานี้นั่นเองครับ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ